สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่เก๋ในงวดนี้ เพิ่นฝันดีพี่น้อง ฝันว่าเลือดตกยางออกนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูก จะเป็นตัวใดก็ลองไปติดตามความฝันแม่เก๋ในงวดนี้กันด่วนๆเลยครับ เลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวเย็นนี้นะครับ ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
เมื่อวานเราก็ลงไปคลิปหนึ่งแล้วเนาะ
จ้า
แต่ว่าบ่ได้ฝัน
จ้า บ่ได้ฝัน
ก็เว้าเรื่องคลิปเก่าเฮาซื่อ
จ้า
เว้าเรื่องว่าแม่เก๋ให้เข้า 91
จ้า
แล้วก็มาฝันว่าไส้แตก ก็เลยออก 43 ไปแล้ว
จ้า
ก็เลยว่าสิมาตามมื้อนี้เบิ่ง
จ้า
มื้อนี้ก็เลยมาตามเป็นลาวพัฒนาวันที่ 15 เนาะ วัน 15 ออกมื้อนี้เด้ แม่เก๋ฝันหยังมาเมื่อคืนนี่
เก๋ฝันว่าไอ้ไปจับปู แต่ว่าเอาลูกไปนำ
เอาลูกไปนำเนาะ
ก็ลงไปจับ จับใส่กระคุ จับหลายๆตัว แต่ว่าตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าหมู่เลยไปจับ มันได้หนีบมือ
หนีบมือ
หนีบมือแล้วซิดๆๆให้มันออก มันก็ไอ้เลือดออกนำนะ
เลือดออกนำ
ซิดๆ บัดนี้เจ็บเราก็เลยสิกลับ ก็เลยสิอุ้มลูกกลับ อุ้มลูกพายกระเป๋า พายกระเป๋ามันมีนมเป็นแพ็คย่างมา ว่าจะย่างกลับ แพ็ค ไอ้มีนมแพ็คตามมีเฮาซื้อไป
เออ
บัดนี้เฮาได้โจกลูกอยากกินนม เฮาได้สิเอาออกให้ลูกดูด มันเอาออกมามันเป็นสีทอง บัดนี้เขาซุมขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแหม ได้เห็น ได้ญาดเอาถุงเฮาอะถุงนม
ญาดเอากระเป๋า
เออ กระเป๋าเฮา
ที่มีนมนั่น
แล้วญาดไปบัดนี้ ญาดไปขี่ไปไกลเฮาจักหน่อยแล้วเทลง เท พอเทแล้วมันก็เป็นไอ้แพ็คนม เออ ได้สูนให้เฮาได้ถือไม้มาฟาดเฮา เฮาย้านถืกลูกเฮา เฮาก็เอากอดลูกเฮา แต่ว่ามันก็บ่ตีทางที่เฮากอดไอ้กอดลูกเฮาไว้เออ
บังไว้ เออ
มันไปตีทางที่มีลูกเฮา มันได้ตีโดนหัวลูกเฮาอะแหม
เลือด
ไอ้เลือดออกแหม ตีหัวลูก เลือดออก
เลือดน้องปอนออกเลยแม่นบ่
ไอ้ปอนก็เลยไห้ เฮาก็เลยไอ้ย้าน เฮาก็เลยจะพาลูกเฮาไปไอ้หาหมออยู่อนามัยอะแหม
ครับ
ได้ย่างไป แต่ว่าบ่ฮอด มันตื่นก่อน บ่ทันได้ฮอดหมอหรอก
ก็เลยตื่น ถือว่าฝันดีเด้เนี่ย ก็น่าจะมีโชคอยู่ ลาวมื้อนี้เด้เนี่ย
จ้า สาธุ
มันก็ตีได้จั่งใดแล้ว เฮาตีได้จั่งใดเมื่อกี้ ตีเป็นบ่เจ้า
ตีเป็นแล้ว
ตีว่าเป็นตีให้แล้วซั่น
ตีเลย
ปูเขาเลยก็ว่ามีแปดล่ะ บุญนี่มือก็อยู่มือห้าเนาะ หรือเจ้าจับปูก็ 78 58 อันนี้เลี้ยงปูเด้ วันนี้เจ้าสิออกมา เจ้าก็ไปเห็นกล่องนมบ่ล่ะ กล่องนมมันเป็นคือสีทอง บาดนี้มอไซค์เลี้ยวๆเห็นมอไซค์แล้วมาแย่งเอา แย่งเอาไปเปิดเป็น
แยกเอาถุงที่
มาเทียบว่าเป็นกล่องนมคือเขาบาดนี้ ศูนย์ให้แม่เก๋บาดนี้ ศูนย์นี่ก็เป็นศูนย์ไหนกัน ศูนย์ก็มีว่าไง มีศูนย์แล้วเนาะ บาดนี้ได้ค้อนมาว่าสิมาตีแม่เก๋ เก๋ย่านถืกลูกของเลยบังไว้ แล้วมาตีถึงหัวลูก เลือดไหลอาบหัวเลยเห็นบ่ น้องปอนเกิด 03 ก็คือเกิดวันที่ 3 แม่นบ่
จ้ะ
3 เดือนใด
ฮะ
3 เดือนใด
น้องปอนอายุ 3 ปี เกิดวันที่ 13
โอ้ เกิด 13 บ่
เกิดวันที่ 13 เกิดวันสิ้นพระชนม์ในหลวงรัชกาลที่ 9 3 ตุลา
เกิด 13 เนาะ
13 ตุลา
โอ้ วันเกิด 13
จ้ะ
แต่ว่าอายุ 3 ปี
จ้ะ
ก็ได้ออก 03
จ้ะ
หรือพี่น้องซื้อ 13 ก็ได้ แล้วแต่ แต่ว่าอายุเพิ่นน่ะคือ 3 ปี
จ้ะ
อายุ 3 ปีเด้อนะครับเนาะ
ไอ้ พ.ศ. เกิด 2564
แม่เก๋มักตัวใดบ้าง อายุกับ พ.ศ.
เก๋มักไอ้ พ.ศ. กับวันเกิดเพิ่นไหม
13 บ่ มันเขียนไม่หลายบทบ่ล่ะ
ตรงนี้น้อยก็ได้
เออ วันเกิดเนาะ
วันเกิด
วันเกิดที่ 13 เด้อเนาะ
จ้ะ
เออ
วันเกิดที่ 13 ตุลา
ครับ แต่ว่าคือได้ยินว่าน้องปอนบอกเลขแม่ติ
จ้ะ น้องปอนบอก 65
บอก 65 บอก 65 บอกพ่อ บอกพ่อใน 76 67 แต่แม่เก๋ได้ยิน 65 มันได้ต่างกัน
มันได้ต่าง
แต่ผมคิดลักษณะนี้แล้ว เลขน้องปอน 65 ระวังดีๆ กับ 95 เนี่ย ระวังเลขไทย เป็นหยังวะติ เพราะว่าน้องแม่เก๋ฝันว่าเราหัวแตกเลย เลขน่าสิอยู่นำน้องปอนงวดเนี่ย หรือสิเป็นลาวก็บ่ได้ ก็บ่แน่ แต่คิดว่าเลขใหญ่ล่ะไป เลขเราบอกเนี่ย เลขลาวมื้อนี้ จ้ะ อาจสิเป็นอายุ เป็นวันเกิดก็ได้ หรือเป็น พ.ศ. เกิด ส่วนมื้อนี้เด้
จ้ะ
แต่ว่าเลขใหญ่นี่ระวังดีๆ 65 95 เนี่ย แม่นบ่ แต่ว่าอันผู้นี้มือแม่เก๋เนี่ยก็อาจสิเป็นปู 8 มือ 5 จับ 7 จับ 78 ก็ได้ จับปูเนาะ พ.ศ. เกิดแม่เก๋ก็ 24 เออ 4
25 25
เกิดวันที่ 25
ใช่
พ.ศ. 2525
ใช่
อายุ 43 ปี ให้ซื้อ 43 ซื้อ 42 นะ มันออกไปแล้ว 43 มันน่ะ แต่ว่าเฮาก็สิเอาเฉพาะจุดความฝันมื้อนี้
ใช่
ก็บอกสู่กันฟังซื่อเนาะ
จ้ะ
เพื่อพี่น้องเพิ่นว่า เออ อายุแม่เก๋เท่าใด เกิด พ.ศ. ใดก็สิสงสัยนะ เอาเด้อนะครับ ก็คือตามนี้เนาะ จับยากหน่อยพี่น้อง มันจะหลายโพด <laughs> เอานะครับ หมอเลยก็ว่าอีปูนี่เป็น 8 เด้อนะครับ เมื่อเก๋ไปจับปูนะครับ ก็เลยตีปูกัดมือนี่ตี 85 กับ 78 87 เนาะ ส่วนน้องปอนนี่ บอกเลขแม่หลายมื้อแล้ว เป็นบอกเลข 65 ก็เลยตี 95 กันในนำ อันนี้ระวังเลขใหญ่เนาะ ตัวชุดนี้เนาะ เพิ่นบอกแม่เด้ ในฝันนี่แม่เก๋เนี่ยจับปูแล้วก็เลยพาลูกจะกลับ
จ้ะ
ก็เลยจับนมขึ้นมาเห็นมันสีทองนะครับ โจรเลยคิดว่าเป็นทอง ก็เลยมาปล้น ปล้นแล้วก็เอาไปเทเบิ่งก็เป็นกล่องนม สูนให้บัดนี้ ถือค้อนมาตีหัว ตีหัว ไปถือหัวลูกน้องปอน
ถือหัวปอนเลือดออก
ครับ น้องปอนเกิดวันที่ 13 อายุ 3 ปีนะครับ เกิด พ.ศ. 2564 เด้อนะครับ แม่เก๋เลยว่ามัก พ.ศ. เกิด 64 ครับ วันเกิด 13 ก็ประมาณนี้เนาะ เบิ่งชัดๆ เด้อนะครับ อ๋อ ก็หลายตัวเนี่ย พี่น้องลองวิเคราะห์เอานะครับ มักตัวใดก็เลือกเอาเนาะ ให้ผมตีว่ากะปูก็มี 8 แล้วงั้น เออ 8 หยัง 85 87 ก็ลองตีคอมเมนต์เข้ามาเนาะ สำหรับความฝันของแม่เก๋เด้อ มื้อนี้ถือว่าฝันคักฝันแน่เด้อมื้อนี้ ฝันวันลาววันที่ 15 เด้อนะครับ แต่ว่าย้ำจักหน่อยว่าเลขไทยระวังน้องปอนบอกเลข 65 95 เด้อนะครับ ตามนี้ ฝันเมื่อคืนเล่นมาแม่เก๋ ฝันวันที่ใด
ฮะ
ประมาณตีใด จำได้บ่
แถวตี 2 นี่แหละ
ตี 2 เนาะ ฝันดีเนาะ
ปอนมันลุกขึ้นมาเหี่ยว
เก๋ก็ฝันแม่นได้งวดก่อนนี่ ให้มาตามมื้อท้องแตกนำบ่ เดี๋ยวทั้งบนทั้งล่าง ก็เสียดายบ่ได้มา
ตอนเก๋โทรไปนี่ว่ามี ว่าเพิ่น จำได้บ่
เออ
ว่างวดที่แล้วว่าเพิ่นฝันว่าเก๋ใส่ชุดดำ
เออ
จำได้บ่ โทรไปหาลูกพี่ เออ โทรไปยามมื้อแลงอะ
เออ
ไปถามลูกพี่ว่า โอ้ มันเป็นอีหยังบ่
เออ เออ
ว่ามันออกไอ้วันเกิดเก๋
เจ้
อันนั้นนี่จำได้บ่
เออ
ที่โทรไปหา
จำได้อยู่
ตอนยามคืนน่ะ
จำได้อยู่ชุดดำ แต่ว่า
เออ ว่า
แต่บ่ได้ว่าเรื่องท้องแตกเนาะ คนฝันมื้อใหม่เนาะ
ฮะ
เออ
บ่ งวดที่แล้วเลยที่โทรไปหา
เออ
ว่ายังเขาโทรมาว่าฝันว่าเก๋อัน ใส่ชุดดำ แล้วเก๋ได้โทรถ่ายถามลูกพี่ว่ามันเป็นอีหยังบ่ เขาคือฝันจังซี่นี่ จำได้บ่
จำได้ เอ้า แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง มันก็บอกอายุเขาล่ะ เรื่องท้องแตกก็อายุเนาะ ให้สังเกตเกี่ยวกับแม่เก๋กับเกี่ยวให้ตัวเรานี่มันมักออกอายุ บ่ 42 กับ 43 แต่ว่างวดนี้มีปูก็เลยคิดว่าจะอยู่นำปูมากกว่า ก็เลยคิดว่าจะเป็นปู ปูนี่คือมี 8 มี 8 อย่างล่ะ เฮาสิตี 85 87 หรืออิหยังก็ลองเบิ่ง ปูนี่มือเนาะ มือข้างซ้ายข้างขวา
อ่ะ
ข้างใด เป็นข้างขวาเนาะ ข้างขวานะครับ แต่ว่าในฝันน่ะมีน้องปอนไปนำ เขาตีหัวน้องปอนแตกเลยเนาะ ก็อาจจะเป็น ให้บ่เป็น พ.ศ. เกิดเลย คงเป็นอายุกับวันเกิดนี่แหละ น้องปอนมีแค่นี้ ก็คือมี พ.ศ. เกิด 2564 เกิดวันที่ 13 อายุ 3 ปี
จ้ะ
ให้ 3 ปีคือเอา 0 ใส่
จ้ะ
ก็คือ 03 ส่วนน้องปอนบอกพ่อนี่บอก
<laughs> นั่งนำกัน
65 บอกพ่อนี่ แม่เก๋ได้ยิน 65
ใช่
ส่วนพ่อได้ยินนี่เป็น 67 แปลกอยู่
โอ้ ก็แปลก ก็ยังงงเลย นั่งนำกันสามพ่อแม่ลูกนั่งนำกัน
แต่ว่าได้ยินคนละตัวนี่แปลกอยู่เลยเนาะ ก็อาจจะเป็นดวงไผดวงมันเนาะ อาจจะเป็นดวงของสามีก็ได้ หรืออาจจะเป็นดวงของภรรยาก็ได้ แต่ว่าที่แน่ๆ นะ นางพาฝันเห็นแม่สามมื้อซ้อนแล้ว สามมื้อก็ฝันเห็นแต่แม่ แม่ก็ตายตอนอายุ 76 ปี
ใช่
ก็บ่ตรงกับน้องปอนบอก 67
จ้ะ
ก็ถือว่าสนใจงวดนี่ สำหรับครอบครัวแม่เก๋ฝันแม่นทั้งสามีทั้งภรรยาเนาะ ก็ลองวิเคราะห์ซอยกันดีๆ อาจจะเป็นเลขไทยเด้องวดนี่ เลข 76 กับ
สาธุ
เลข 76 67 กับเลขอัน 59
จ้ะ
56 เนี่ย เลขน้องปอนเนี่ยเนาะ แต่ว่าเลขลาวมื้อนี้ก็คิดเกี่ยวกับปูนี่แหละ เกี่ยวกับเขาตีน้องปอนนี่แหละเนาะ ก็คงสิประมาณนี้เด้อนะครับ ก็คือมีประมาณนี้เนาะ เอาสรุปเด้อนะครับ ก็สรุปว่างวดนี้นะครับ แม่เก๋ฝันว่าไปจับปูถือกระคู่ไปนะครับ ไปกับน้องปอนเนาะ จับปูได้บักหลาย ปูก็เลยหนีบมือนะครับ
จ้ะ
หนีบมือแล้วก็เลยเก็บของเก็บหยังสิกลับบ้าน ก็เลยไปจกนม
จ้ะ
เอานมมาลูกกินเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเหลียวไปเห็นกล่องนมสีทอง
จ้ะ
พวกโจรมาเลยเห็น ก็เลยคิดว่าเป็นทองก็เลยมาปล้นเอา
จ้ะ
ดึงไปแล้วแล้วไปเทเบิ่ง เทเบิ่งก็เป็นกล่องนมเลยสูนให้
จ้ะ
ถือค้อนมาตีแม่เก๋ แม่เก๋แล้วบังลูกไว้
จ้ะ
แต่กลับไปตีตรง
ที่มันบ่ได้บัง
ที่บ่ได้บังที่มีลูก ก็เลยตีถึงหัวลูกแตก
จ้ะ
เลือดไหลเลย
จ้ะ
ก็เลยพาลูกไปหาหมอเนาะ
จ้ะ
ก็เลยตื่นก่อนนะครับ ส่วนอายุน้องปอนก็คือ 3 ปีนะครับ ตีตัวเดียวก็เลยเอา 03 ใส่ให้ พ.ศ. เกิดก็ 2564 เกิดวันที่ 13 เนาะ เกี่ยวกับน้องปอนเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกแม่นี่คือบอก 65 95 นี่เป็นตัวกัน
จ้ะ
ก็อาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเป็นลาวมาแลงก็ได้ ลองวิเคราะห์เอา ฟังดีๆ แล้วก็วิเคราะห์ซอยกันเนาะ ส่วนแม่เก๋ถูกปูนี่หมอเลยตี 85 87 78 เนาะ ให้โชคให้หมานนำแม่เก๋ในวันนี้เด้อนะครับ ฝันดีคักแล้ว โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ
สาธุ